สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงฝรั่งเศสแล้วจ้า แดดมาก แดดแบบตาสู่บ่ได้สู่แดดบ่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสำรวจหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่จะปลูกผักเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก่อนที่สิไปหาปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เรามาสำรวจแปลงผักแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย มันก็มีแต่หญ้าปกคลุมแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มาเบิ่ง อุ้ยเดี๋ยวทายให้เบิ่งก่อนที่สิทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ แดดแดดแดด ป้าตะไคร้ข่อยค่ะ เกือบสิบ่รอดเลยนี่ ตะไคร้ก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราหดเอาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราทิ้งไปตั้งหกเดือนเนาะจ้า มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเสื้อแขนยาวมาก่อน นี่ อันนี้ก็มีแต่หญ้าแห้งแบบนี้แหละ นี่ต้นมะพริกข่อยเด้อพี่น้องอันนี้ ต้นพริกเราก็ไม่เหลืออะไรเลย นี่ อันนี้คือก่อนทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ เอาให้ดูก่อนทำความสะอาดจ้า เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะเร่งปลูกนะจ๊ะเนาะ โอ้ยหมักพริกข่อยตายค่ะต้น ต้นตายบ่มีคนหดจ้ะพี่น้อง มาถึงฝรั่งเศสวันที่สี่เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดี สุขสุขคนนะจ๊ะ สวัสดีจากฝรั่งเศสนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้เป็นดอกไม้นะจ๊ะ โปรโมชั่น สวยมาก งามคักพี่น้อง อยากได้สักต้นไหม ไม่เอานะกินไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนผักเนาะจ้ะเนาะ อะไร
Il n'y avait plus rien, plus rien.
เรามาดูโซนผักเนาะจ้ะเนาะ เราอยากได้ เออ หาก่อนพี่น้อง ใส่ผักสลอกสลัด คือเขาก่อสร้างใหม่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยนี่ อันนี้เป็นดอกไม้แบบแขวนเนาะจ้ะ ซึ่งเราไม่เอา เราจะเอาเฉพาะผัก ใส่บานนี่ นี่ไง บาซิลิก นี่ไง อันนี้เป็นบาซิลิกฝรั่งเศสนะจ๊ะ Bigone เดี๋ยวฮ้องพ่อบ้านมาเบิ่ง อันนี้เป็น basilic ฝรั่งเศสนะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้อง งามๆทั้งนั้นเลย Acheter ici อืม นี่เป็น basilic ฝรั่งเศส ฮะ สิปา อันนี้เป็นผักเสริมฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง ผักผักเสริมฝรั่งเศส กระถางละสองยูโรเจ็ดสิบจ้า ประมาณกระถางละแปดสิบบาทนะจ๊ะเนาะ
Eh, beau en bas.
ฮะวิวิอัมบานะจ๊ะเลย อืม ไม่รู้อะ basilic อะ เดี๋ยวข่อยต้องเลือกเองจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลือกบ่ได้ดอก ต้องข่อยเท่านั้น
Putain de bordel.
นี่ นี่ comment ça?
Ouais, celui-là est pas mal, peut-être.
Oui, ici trop trop trop
Ouais, trop haut, celui-là.
trop haut chérie.
Je sais pas combien il va. Non,
Je sais pas chérie.
il
ตั้ง เดี๋ยวเลือก basilic ฝรั่งก่อนพี่น้อง
Remarque, lui, ils sont petits là-bas, mais regarde comme il y en a beaucoup dedans. Des fois, j'avais pris, ça c'était bien là-bas.
อ่ะ
En haut.
Non non Le faire comme ça, acheter une comme ça la une comme ça.
En haut. Ouais, parce que c'est plein de bébés, ça, ça pousse après.
โอเค oui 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 เราจะซื้อสองแบบ
Ça, il est monté, après, il n'y aura plus que la mettre, tu vois.
Oui, acheter deux deux qualités, une comme ça, une comme ça. โอเค เนี่ย มีสองแบบจ้ะพี่น้อง <laughs> Chérie, par terre, moi aller chercher charrette.
Oh putain, hein,
โอเค
Allez.
เอาเอาเอา เอา Charrette là-bas. เดี๋ยวไปเอารถเข็นจ้ะพี่น้อง โอ้มะเขือเทศคือเหลืองเต็มต้นไปเลยพี่น้อง <laughs> มะเขือเทศสูงใหญ่แต่เดี๋ยวไป เบิ่งผักสลัดเนาะจ้ะเนาะ
C'est la rouge. C'est Batania, fais voir la photo, c'est quoi qui est ta... ta...
เอาเดี๋ยว ได้สลัดแล้วจ้า สลัดได้สิบห้าต้นเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งร้านเนาะจ้ะเนาะ อีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเนาะ จ้ะ
Pareil, ça, hein. Ouais, c'est toujours pareil. Hein.
Pied de bouton เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้มะเขือเทศที่เราเคยปลูกนะจ๊ะเนาะพี่น้อง มะเขือเทศในต้นละเจ็ดสิบห้ายูโรจ้า ส่วนสลัดเออเจ็ดสิบห้าเซนชิบะเจ็ดสิบห้าสตางค์ฝรั่งพี่น้อง อันนี้เป็นสลัดสลัดต้นละยี่สิบจ้ะ ยี่สิบเซนชิบะ นี่พี่น้อง แบบนี้เนี่ยเงาหนึ่งแบบนี้นี่ยี่สิบสตังค์ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเงินเป็นเงินฝรั่งน่ะยี่สิบสตังค์พี่น้องบ้านเฮาก็ประมาณ ประมาณสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเงาละสิบกว่าบาท นี่เนาะจ้ะเนาะ
Je vais mettre la, le mouton.
หืม อันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็น ไอ้บาซิลิกฝรั่งเศสมันจะคล้ายๆใบกะเพราเนาะจ้ะพี่น้องมันจะสีคล้ายๆเวลาเราไปเฮ็ดกับข้าวมันสิคล้ายๆใบกะเพราบ้านเฮาจ้ะ เพราะว่าลองเฮ็ดกับข้าวแล้วมันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น มะเขือเนาะจ้ะเนาะมะเขือเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกร้านนึงจ้ะพี่น้องร้านอีกร้านมันจะแพงกว่าอยู่แต่ว่า มันแพงกว่าแต่ว่าคุณภาพมันก็จะดีกว่านะมันจะเป็นของใหม่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งจ้า เอาสรุปแล้วเอาบ่นี่นะ Merci, merci,
Merci.
merci.
Ouais, elle était partie, elle m'a laissé toute seule, vous avez vu? Heureusement que j'ai la dame qui m'a aidé.
Merci, merci beaucoup.
Hein. <laughs> Merci madame. Merci bien. C'est lourd ça, vingt-sept kilos. Par contre,
Ah, c'est toi parler, toi acheter là-bas.
c'est pas le même ça. Ça c'est le
C'est quoi?
mouton.
Pied le mouton.
Fumier de mouton. Pied de mouton, c'est les champignons.
<laughs>
C'est ça que j'achète à Carrefour. Il est à cinq cinquante.
อ่า
Et là, six soixante.
ขี้ม้า
Un euro et quelques de plus.
ขี้ม้าเราจะไปซื้ออยู่คาฟูเพราะว่าคาฟูถูกกว่ายูโรหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นขี้แกะนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ขี้แกะจ้าขี้แกะถูกอยู่เจ็ดยูโร แปดสิบนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งจ้า อันนี้เป็นมะเขือเทศนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ข่อยน่าสิมาซ่านะนี่นะพี่น้องคือกลับมาจากไทยช้าเกินไปเพราะมันจะบ่มี บ่มีพริกเลยเนาะ ปีกายนี่ข่อยอยู่นี่เนาะข่อยก็เลยมาเลือกซื้อก่อนได้จ้ะพี่น้องมันก็เลยสบายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้รู้สึกว่า เรามาช้าแล้วคนเขาปลูกหมดแล้วประมาณนี้นะพี่น้อง นี่ แต่ก็บ่ทราบอันใดเพราะว่าบ่อยากได้หลายเนาะจ้ะเนาะ อยากได้ประมาณ สี่ต้นจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งค่อยเลาะหามักพริกเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้นะจ๊ะเนาะ มันไม่มีแล้วพริกนะอันนี้ก็มีแตงโมกับพริกหยวกนะจ๊ะเนาะ อืม เหมือนใบกะเพราเลย แต่ว่านี่เป็นพริก แต่ว่ามันมีแต่พริกหยวกพริกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันพริกน้อยพริกบ้านเฮานะมันบ่มีแล้วพี่น้อง เนี่ยมีแต่พริกหยวกเนาะจ้ะ เดี๋ยวแต่ว่า อันนี้เป็นมะเขือ โอ้ยมะเขือเทศ เป็นปุ่มแนวนี้เป็นโงนแนวนี้มันก็สิได้กินเทื่อเดียวแล้วเนาะพี่น้อง คักอีหลีเด้ นี่นะ โอ้ยมะเขือเทศจ้ะ อันนี้เป็น อันนั้นก็เป็นพริก อันนี้ก็มะเขือเทศ มะเขือ สิ่งที่ข่อยสิเอาก็คือตัวนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน นี่พี่น้อง นี่ อันนี้ที่เราซื้อมาตะกี้เนาะ เหมือนกันเลย เป็นโหระพาฝรั่งเนาะจ้ะ แต่นี่เราจะเอาโหระพาไทยนี่แหละ เนี่ย อันนี้เป็นโหระพาบ้านเราเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว บาซิลิก ถังละสามจุดสิบห้ายูโรเนาะจ้ะ ประมาณร้อยยี่สิบบาท ป้าดไอ้สิมา พริกสมเนาะ พริกสมพริกสม เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เราสิบ่เอาหยังละว่ามันบ่งาม แต่ข่อยนี่สิเอา นี่ Bigone นี่ขอเลือกก่อน เลือกก่อนมันก็กระถางราคาเท่ากันแหละพี่น้อง เราก็ต้องเลือกก่อนเนาะจ๊ะเนาะ จะเลือกต้นที่มันสวยๆนี่ มันก็โอเคอยู่ดิ ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นโหระพานะจ๊ะ
Alors j'ai vu
ก็สิค่ายโหระพาไทยเฮามากที่สุดแหละพี่น้อง นี่อันนี้เป็นโหระพาผักอีตู่แล้วเอามาอยู่ เราจะเอาหนึ่งโหระพาหนึ่งผักอีตู่เนาะจ๊ะเนาะ โหระพาได้แล้ว เดี๋ยวเอาก่อนพี่น้อง จ้า นี่เราได้แล้วหนึ่งต้น ได้แล้ว นี่จ้าพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นโหระพาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เออ โอ้ย มีแต่พริกหยวกพี่น้องบ่ได้มาพริกน้อยเนาะจ้ะ โหระพาผักอีตูแล้วเอามาแล้ว แล้วเอาเม็ดมาอยู่ อืม ก็เลยสิบ่เอาผักอีตูเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่ไง มันมีหลายพันธุ์อยู่นะ นี่ไงไทย บาซิลิกไทย โหระพาไทยเฮาจ้ะ นี่หนึ่ง เอาโหระพาไทยแล้วก็ อ่ะ ได้โหระพาไทยครับ อันนี้มัน โหระพาเอียงละพี่น้องตะกะ ละไข่ไก่เคียงจ้าแต่อันนี้เป็นโหระพาไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ เราน่าจะพอแล้วนะ เพราะว่ามะเขือเทศมันไม่สวยพ่อบ้านเลยไม่เอานะจ๊ะเนาะ โหระพาฝรั่งเนาะจ้ะสวยๆโหระพาฝรั่งนี่ งามโพดพี่น้องงามโพด แต่ว่าเราจะไม่เอากระถางใหญ่เนาะเพราะว่า มันแพง เราจะเอากระถางเล็กๆนี่ อันนี้เป็นสลัดเนาะจ้ะพี่น้องเป็นสลัด สลัดแล้วก็อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมนะจ๊ะเนาะ นี่ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายฝรั่งก็มีเราไม่ปลูกเนาะพี่น้อง เราจะไม่ปลูก นี่ คงสิบ่ได้หลายดอกจ้าเพราะว่า เพราะว่าเรามาช้าแล้ว มันมันมันไม่สวยแล้วพี่น้อง อะไรสิ เจ้าอะ เดี๋ยวเมื่อก่อนจ้า